นักเรียนของแถวตรง ทำความเคารพ
สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีค่ะนักเรียนเชิญนั่งได้ค่ะ
ขอบคุณครับคุณครู
วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องคำคล้องจองกันนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาในบทเรียนเนี่ยคุณครูจะพานักเรียน อ่านคำคล้องจองศีลห้าไปพร้อมๆกันนะคะ พร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วครับ
อ่าถ้าพร้อมแล้วปรบมือห้าครั้ง
หนึ่งสองสามสี่ห้า
คำคล้องจองศีลห้า
ข้อหนึ่งหนูไม่ฆ่าสัตว์หนูชอบไปวัดหัดจิตเมตตา ข้อสองไม่ขโมยของใครฝึกเป็นผู้ให้ด้วยใจกรุณา
ข้อสาม
ข้อสามไม่โลภในกาม
ไม่
ทำต่ำทามหนูไม่หยาบช้า
ข้อ
สี่ไม่พูดโกหกหลอกลวงโก้อวดหนูไม่พูดจา
ข้อ
ห้าไม่หลงระเริง
เล่นเกม
จนเพลินนอนเกินเวลา หากง่วงสติไม่มา
จะไม่นำปัญญาแก่เราคำคล้องจองที่พบในคำคล้องจองศีลห้าในข้อที่หนึ่งนะคะ ก็จะมีคำว่าสัตว์วัดหัดซึ่งคำเหล่านี้นะคะ ก็จะมีสระตัวเดียวกัน แล้วก็มีมาตราตัวสะกดแม่กดตัวเดียวกันก็คือคำว่าสัตว์วัดหัดอ่าดอเด็กตอเต่าอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กด แล้วก็ใช้สระอะเหมือนกันส่วนข้อที่สอง คำว่าใครคำว่าให้คำว่าใจ คล้องจองกันเพราะว่าอะไรคะ
สระไอเหมือนกัน
อ่าใช้สระไอเหมือนกันอ่าถูกต้องค่ะ ข้อสามข้อที่สามเนี่ยคำว่ากามกับคำว่าซามคล้องจองกันเนื่องจากอะไรคะ
อาแล้วก็เหมือน
อ่าสระอามอม้าอะไรเอ่ยมอม้าสะกดถูกไหมอ่ามอม้าสะกดมอม้าเป็นมาตราตัวสะกดแม่อะไรคะอ่าแม่กลม อ่าส่วนข้อที่สี่ คำว่าโกกับคำว่าโป้อ่าคล้องจองกันเนื่องจากอะไรคะ เนื่องจากว่าอะไร
เหมือนกันครับ
อ่าใช้สระโอเหมือนกันอ่าส่วนข้อที่ห้าคำว่าเพลินกับคำว่าเกินคล้องจองกันเนื่องจากอะไรคะ
สระเหมือนกันครับ
อ่าสระเหมือนกันนอกจากสระเหมือนกันตัวอะไรเหมือนกันอีก ตัวอะไรเหมือนกันเอ่ยเกินกับเพลิน ตัวสะกดเหมือนกันใช่ไหมคะ อ่า ตัวสะกดอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่อะไรนี่งอหนู อ่าแม่โกนอ่าถูกต้องค่ะผมให้ตัวเองค่ะ คำคล้องจองนะคะ ก็คือคำที่มีเสียงสระตัวเดียวกันนะคะ มีตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่เดียวกันคำคล้องจองจะช่วยให้การเขียนข้อความเกิดความไพเราะมากยิ่งขึ้น แล้วก็สามารถจดจำได้ง่ายขึ้น อย่างเช่นคำคล้องจองอย่างเช่นคำว่าสามคำว่านามคำว่ายามคำว่าเพื่อนคำว่าเลื่อนคำว่าเกลื่อนอ่าคำว่าฟาร์มคำว่าลามคำว่าด้ามได้ไหมคะ ได้อ่า คำคล้องจองพยางค์เดียว คำคล้องจองพยางค์เดียวอย่างเช่นคำว่าแมวคำว่าแก้วคำว่าบ้านคำว่าร้านคำว่าก้าวคำว่าร้าวคำว่าเละคำว่าเทะอ่า คำว่าแก้วกับคำว่าแมวคล้องจองกันยังไงคะ
สระเหมือนกันตัวสะกด
อ่าสระเหมือนกันคือสระอะไรคะ
สระแอครับ
สระอาแล้วก็วอแหวนครับ
อ่าสระแอแล้วมีวอแหวนเป็นตัวสะกดคือมาตราตัวสะกดแม่อะไรวอแหวน
แก้ว
แม่เกิร์ลครับ
อ่าแม่เกิลแล้วคำว่าบ้านกับคำว่าร้านล่ะคะ
สระ
คล้องคล้องจองกันยังไง
สระอานอนหนูเหมือนกันครับ
สระอา
อ่าสระอานอหนูนอหนูมาตราตัวสะกดแม่อะไรคะอ่าแม่โกนแล้วคำว่า
โกนครับ
คำว่าเมากับคำว่าเดาล่ะคล้องจองกันยังไงคะ
สระเอาเหมือนกันครับ
อ่าใช้สระเอาเหมือนกันเก่งมากค่ะ คำคล้องจองสองพยางค์ คำว่าใช้สอยคำว่าหอยแครงแรงงานกับการบ้านผ่านมากับน่ารัก แก้วน้ำกับจำได้อ่ะอย่างเช่นคำว่าใช้สอยกับหอยแครงคำไหนคล้องจองกันคะ
สอยกับหอยครับ
อ่ะสอยกับหอยเพราะว่าอะไรคะ
สระอเหมือนกันครับ
อ่ะใช้สระอเหมือนกันอะไรอีก
ตัวสะกดก็เหมือนกันครับ
ตัวสะกดมาตราแม่อะไรเอ่ย
เอยครับ
แม่เกยอ่าอ่าอีกหนึ่งคำ
น้ำกับจำครับ
อ่าน้ำกับจำ
สระอำเดียวกันครับ
อ่าสระอำเหมือนกัน อ่าเก่งมาก คำคล้องจองสามพยางค์ อย่างเช่นเด็กฉลาดชาติเจริญ ความใฝ่ฝันในวันนี้ ทรงอย่างแบดแซดอย่างบ่อยอ่ะอย่างเช่นคำว่าทรงอย่างแบดแซดอย่างบ่อยอ่ะคำไหนคล้องจองกันคะใครตอบกูได้บ้าง
แบดกับแซดครับ
อ่ะแบดกับแซดเพราะว่าอะไรคะ
สระแอเหมือนกันครับ
สระแอเหมือนกัน
อ่ะสระแอเหมือนกันอะไรอีก
ตัวสะกดก็เหมือนกัน
สระกดเหมือนกันครับ
ตัวสะกดเหมือนกันมาตราตัวสะกดแม่อะไรคะเราเด็ก
กดครับ
กดครับ
แม่กดอ่าแล้วก็ คำว่าเด็กฉลาดกับชาติเจริญอ่ะคำไหนสัมผัสคล้องจองกันคะ
สระอาเดียวกันครับ
ฉลาดกับชาติครับ
อ่าฉลาดกับชาติเพราะว่าอะไรคะ
สระอาเหมือนกันครับ
อ่าใช้สระอาเหมือนกันอะไรอีก
ตัวสะกดเหมือนกันครับ
เหมือนกันครับ
ตัวสะกดแม่อะไร
ไม่กดครับ
กดครับ
แม่กดอ่าเก่งมาก อ่าคำว่าทำความดีมีความสุขคำไหนสัมผัสคล้องจองกันคะ
ดีกับมีครับ
อ่าดีกับมีเพราะว่าอะไรคะ
สระอีเหมือนกันครับ
สระอีเหมือนกันครับ
อ่าใช้สระอีเหมือนกันเก่งมากค่ะปรบมือให้ตัวเองค่ะ ประโยชน์ของคำคล้องจองนะคะคำคล้องจองเนี่ยจะเป็นพื้นฐานในการแต่งคำขวัญนะคะคำคล้องจองเป็นพื้นฐานในการแต่งคำประพันธ์ทุกประเภทนะคะไม่ว่าจะเป็นกาบเป็นกลคำคล้องจองเนี่ยจะช่วยให้เด็กสามารถฝึกอ่านได้ง่ายนะคะส่งเสริมพัฒนาการทางด้านภาษาให้แก่เด็กนะคะใช้ภาษาได้อย่างดีสามารถสนองความต้องการของธรรมชาติในเรื่องของจังหวะแล้วก็คำคล้องจองนั้นจะจดจำเสียงได้ง่ายนะคะ ตัวอย่างคำขวัญไหนเราเรียนลองอ่านตัวอย่างคำขวัญไปพร้อมกันค่ะ
ผักปลอดสารพิษ
ผักปลอดสารพิษชีวิตแจ่มใส
ชีวิต
ยาเสพติดเป็นภัยต่อชีวิตเป็นพิษต่อสังคมสังคมปลอดภัยร่วมใจเคารพกฎจราจรปิดไฟเมื่อไม่ใช้ร่วมใจประหยัดพลังงานอ่าไหนใครยกตัวอย่างได้บ้างว่าคำไหนเป็นคำคล้องจอง อ่ะ
คำว่าพิษกับวิครับ
อ่ะพิษกับวิทเพราะอะไรครับชนสิทธิ์
สระเดียวกัน
อ่ะสระเดียวกันคือสระอะไรครับ
สระอี
อ่ะสระอีแล้วตัวสะกดตัวอะไรครับ
กดซอฤาษีกับตอเต่า
สอฤาษีกับตอเต่าอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่อะไรครับ
กดครับ
อ่าอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กดอ่าเก่งมากปรบมือให้เพื่อนค่ะ อ่าแล้วคนอื่นล่ะคะ
ใจกับ
ติดกับ
ใจกับใช้อ่าติดกับอะไรครับ
วิทย์ครับ
ติดกับวิทย์อยู่ในมาตราตัวสะกดแม่อะไร
กดครับ
แม่กดสระอะไรครับ
สระอี
อ่าสระอีเก่งมากครับปรบมือให้ตัวเองครับ ต่อไปก็จะเป็นตัวอย่างคำประพันธ์นะคะ เราอ่านตัวอย่างคำประพันธ์พร้อมกัน สายรุ้งสดใส ทอดไกลบนฟ้า ทอแสงลงมา งามตาหลากสี แสงตะวันลา ฝนซาพอดี สายรุ้งเจ็ดสี สวยดีน่าชมอ่าคำไหนคล้องจองกันบ้างเอ่ย
คำว่าใสกับคำว่าไกล
อ่าสายกับไกลเพราะอะไรครับ
สระไอ
อ่าสระไอเหมือนกันต่อไป
ดีกับสีครับ
ดีกับสีเพราะอะไรครับ
อีเดียวกัน
อ่าใช้สระอีเหมือนกัน
มากับตาครับ
มากับตาเพราะอะไรครับ
สระอาเหมือนกัน
อ่าใช้สระอาเหมือนกันเก่งมากครับปรบมือครับ อ่าวันนี้เราจะมาเล่นเกมคำคล้องจองเพื่อทบทวนความรู้ที่เราได้เรียนไปนะคะอ่าพร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วครับ
อ่าพร้อมแล้วปรบมือห้าครั้ง อ่าเริ่มเลยคำใดคล้องจองกับคำว่าเจ้า
เต่าครับ
เก่าเพราะว่าอะไรคะ
สระเอาเหมือนกัน
อ่าสระเอาเหมือนกัน ถูกไหมนะ ถูกเย้ปรบมือให้ตัวเองค่ะ คำใดคล้องจองกับคำว่าสวย
ด้วย
เพราะว่าอะไรคะ
สระอ้วนเหมือนกัน
อ่าเหมือนกันสระอัวเหมือนกัน
เย้
ต่อไปคำใดคล้องจองกับคำว่าคิด
มิดครับมิด
มิดเพราะว่าอะไรครับ
สระอีเหมือนกัน
อ่าสระอีเหมือนกันนอกจากสระอีเหมือนกันแล้วอะไรเหมือนกันอีก
ตัวสะกดครับ
ตัวสะกดอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่อะไรเอ่ย
กดครับ
อ่าแม่กดอ่าคำว่ามิดถูกต้องค่ะเก่งมาก
เย้
คำใดคล้องจองกับคำว่าน่ารัก
ถักเปียครับ
ถักเปียอ่าเพราะว่าอะไรคะ
สระอะเหมือนกันครับ
อ่าสระอาเหมือนกันตัวสะกดคือตัวอะไรกอไก่กอไก่มาตราตัวสะกดแม่อะไรเอ่ย
กบครับ
อ่าแม่กบอ่าเก่งมาก ลงให้ตัวเองค่ะ คำใดคล้องจองกับคำว่าท้องฟ้า
ปลาทอง
ปลาทองเพราะว่าอะไรคะ
สระอาเดียวกันครับ
สระอาเหมือนกันใช่ไหมใช้สระอาเหมือนกันนะถูกต้องค่ะเก่งมาก
เย้
แสดงว่าพวกเราเข้าใจ คำใดคล้องจองกับข้อความนี้
เจ้าน้อง
เจ้าเด็กน้อยอ่าเจ้าเด็กน้อยคล้องจองกับคำว่าอะไรอ่าร้อยมาลัยเพราะว่าอะไรครับ
สระอเหมือนกัน
อ่าใช้สระอเหมือนกันอะไรอีก
สระอาเหมือนกันครับ
ตัวสะกดเหมือนกันตัวสะกดมาตราตัวสะกดอะไรเอ่ย
แม่เกยครับ
แม่เกย นอกจากมีมาตราตัวสะกดแม่เกยเหมือนกันอีกแล้วมีอะไรอีกสังเกตไหมอ่าวรรณยุกต์โทเหมือนกันอีกอ่าเก่งมาก เย้ อ่าคำในข้อใดคล้องจองกับข้อความนี้คำว่ารักชีวิต รักชีวิตคล้องจอง
อย่าคิดเมาครับ
อ่าอย่าคิดเมาเพราะว่าอะไรครับ
สระอิเหมือนกัน
อ่าสระอิเหมือนกัน อะไรอีก
ตัวสะกดเหมือนกัน
ตัวสะกดเหมือนกันตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่อะไรเอ่ย
กดไม่กดครับ
แม่กดตอเต่ากับดอเด็กอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กดอ่าเก่งมากค่ะปรบมือให้ตัวเองค่ะอ่าจบไปแล้วนะคะสำหรับคำคล้องจองในวันนี้ คุณครูจะให้นักเรียนทำใบงานนะคะสิบนาทีอ่าพนิตามาเอาใบงานไปแจกเพื่อนค่ะ นักเรียนที่ได้ใบงานแล้วนะคะ ให้นักเรียนเขียนชื่อชั้นเลขที่ของตัวเองให้เรียบร้อยค่ะ ให้นักเรียนนะคะนำคำที่กำหนดให้นะคะ มาเติมคำคล้องจองในช่องว่างให้ถูกต้องค่ะ อย่างเช่นคำว่าก่อร่างนะคะ คุณครูก็จะเอานำคำว่าสร้างตัวมาใส่ข้างล่างนะคะ ให้นักเรียนเขียนด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัดลายมือสวยงามค่ะ แล้วก็ระบายสีให้สวยงามนะคะ คุณครูให้เวลาสิบนาทีค่ะ ในการทำงานนะคะนักเรียนทำใบงานเสร็จหรือยังคะ
เสร็จแล้วครับ
อ่าเสร็จแล้วธนพลรวบรวมใบงานของเพื่อนๆมาให้คุณครูค่ะหลังจากที่เราได้ทำใบงานเรื่องคำคล้องจองเสร็จแล้วนะคะ คุณครูจะให้นักเรียนแบ่งกลุ่มเล่นเกมกลุ่มละสี่คน โดยให้นักเรียนเนี่ยนำคำที่กำหนดให้นะคะ เกิดดอกอ่าแล้วก็นำคำคล้องจองที่กำหนดให้มา มาติดนะคะ เข้าใจไหมคะอ่าหลังจากนั้นคุณครูก็จะให้นักเรียนแต่ละกลุ่มออกมานำเสนองานของตัวเอง เข้าใจไหมคะอย่างคะ
พร้อมแล้วครับ
อ่าตบมือห้าครั้ง
หนึ่งสอง
ลงมือ
สวัสดีครับ พวกเรากลุ่มแตงโม วันนี้จะมานำเสนอคำคล้องจองครับ สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธนสิทธิ์ภักดี
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายกิติสว่างสาลี
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธนวุฒิเชษมา เกิดดอกออกผล ข้าวแดงแกงร้อน ต้อนรับขับสู้ ใจไม้ไส้ระกำ คนดีผีคุ้ม จงรักภักดี ติดสอย ห้อยตาม
ชอบมาพากล คอขาดบาดตาย กว้างใหญ่ไพศาล ยุให้ลำ ตำให้รั่ว ชั่วนา ท่าที กินลม ชมวิว
ของกระผมขอขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
พวกเรากลุ่มแอปเปิลเขียว
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธนคำพิบูล
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงคณิตาทองมน สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงลลิตาสังเตี้ย สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธนวัฒน์ สวัสดีครับ
วันนี้ผมจะมานำเสนอคำคล้องจอง เกิดดอกออกผล ข้าวแดง แกงร้อน ต้อนรับ ขับสู้ ใจไม้ ไส้ระกำ คนดี ผีคุ้ม จงรักภักดี
ชอบมาพากล คอขาด บาดตาย ขวัญหนีดีฝ่อ กว้างใหญ่ไพศาล นักเรียน เขียนอ่าน ยุให้ลำ ตำให้รั่ว ชั่วนา ท่าที กินลม ชมวิว สีตีเป่า หวาดชั่วนา เก้าอี้พี่น้อง ก่อร่างสร้างตัว ขุ่นข้องหมองใจ กลุ่มของดิฉันขอขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
อ่าปรบมือให้เพื่อนค่ะ เราจะมาตรวจคำตอบคำคล้องจองของกลุ่มแตงโมกันนะคะ เกิดดอกออกผลอ่ะถูกต้อง ข้าวแดงแกงร้อนถูกต้อง ต้อนรับขับสู้ถูกต้อง ใจไม้ไส้ระกำถูกต้อง คนดีผีคุ้ม จงรักภักดี ติดสอยห้อยตามกระโชกโคกห้าชอบมาพากล คอขาดบาดตายไหในนา ดีสีตีเป่า หวาดกลัวมัวเมา ใบหน้าตาตี เก้าอี้พี่น้อง หมอนข้างทางเดิน ก่อร่างสร้างตัวค่ะปรบมือให้เพื่อนค่ะเก่งมาก จะมาตรวจคำตอบของกลุ่มแอปเปิลเขียวนะคะ เกิดดอกออกผลข้าวแดงแกงร้อนต้อนรับขับสู้ใหม่ในนาดีสีตีเป่าเก้าอี้พี่น้องหมอนข้างทางเดิน ก่อร่างสร้างตัวขุ่นข้องหมองใจอ่ะเก่งมากค่ะปรบมือให้เพื่อนค่ะอ่ะกลุ่มนี้ก็ถูกทุกข้อนะคะที่เราได้เล่นเกมคำคล้องจองกันไปแล้วนะคะ นักเรียนรู้หรือไม่ว่าคำคล้องจองคืออะไรอ่ะเชิญสิ
คำคล้องจองคือคำที่มีสระเสียงเดียวกันครับ
ครับสระเสียงเดียวกันแล้วมีอะไรอีก
มีตัวสะกดอยู่ในมาตราเดียวกันครับ
อ่ามีตัวสะกดอยู่ในมาตราเดียวกัน เก่งมากปรบมือให้เพื่อนค่ะ อ่าเล่นเกมวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
สนุกมาก
อ่าอยากให้มีกิจกรรมแบบนี้ไหมคะ
อยาก
อ่าวันนี้สิ้นสุดเพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่ในคาบต่อไปค่ะ
นักเรียนทั้งหมดแถวตรงทำความเคารพ ขอบคุณครับคุณครู